โอเคครับผมต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับ อาต๋อง รวยสล็อตอีกแล้วนะทุกคนนะวันนี้ผมก็พาทุกคนมาลุยกันที่เกม ค็อกเทลนั่นเองนะผู้ชมนะด้วยงบ หนึ่งพัน นะครับผมต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆเล่นหนูทุกคนเล่นตามหรือสำหรับเข้ามาชมช่องของผมใหม่นะครับหรือว่าเข้ามาชมช่องของอาต๋องใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับมา จัดเลย รอบก่อนนี้เราทำเกี่ยวกับอะไรไปนะ ผมจำไม่ได้แล้วผมลืมไปแล้วเป็น เกมอะไรสักอย่างนี่แหละ วายเบนปะไม่ใช่วายเบนดิ เออ ขอนึกแป๊บนะ โอ้ช่างมันเถอะผู้ชมแต่ว่ารอบเนี้ยก็ลุยกันที่ค็อกเทลนะครับผมไม่รู้ว่าจะโอเคแค่ไหนผมก็ลองแล้วเอา bet ห้าดูครับ ถ้าได้ก็โอเคแต่ถ้าไม่ได้ก็คือในจุดนี้จะไม่เป็นไรนะครับผมไม่ได้ซีเรียสนะแต่ว่าเพราะผมจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นคาร์บอยปะถ้าเกิดเราเกลือคลิปเนี้ยเราจะเกลืออีกไม่ได้ละ จริง เราจะเกลืออีกไม่ได้ละ ไม่ใช่คาร์บอยดิงิ้วใช่เอองิ้วผมจำได้แล้วสวยลูกมาหกสิบก็เอามาสวยครับสวยมาดิมาดิสามร้อยแปดสิบสี่สวยดิลูกต้องอย่างนี้ แม่ ก็คลิปคลิปคลิปนี้เกลือไม่ได้นะผมบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้เราเกลือไม่ได้แล้วนะอันนี้เรื่องจริงครับอันนี้คลิปคลิปนี้เราเกลือไม่ได้แล้วเพราะว่าเราเกลือมาคลิปสองคลิปแล้วงิ้วก็เอาเราแบบสุดมากครับ อืม งิ้วก็เอาเราสุดเหมือนกันครับ สวยดิลูกอย่างเงี้ย มาโอเคอีกสามร้อยมาเจ็ดร้อยกำไรเจ็ดร้อยเนี่ยเน้นไม่เจ็ดร้อยแล้วตอนนี้ไม่เจ็ดร้อยแล้วไม่เจ็ดร้อยแล้วสี่ร้อยมาดิแปดร้อยมากำไรพันสองพันสองมาแล้วมาอีกสิบบาทก็เอามาอีกทีไหม กำไรพันสองมาดิมึงมาดิ อันนี้ยังไม่ได้ซื้อนะอันนี้แค่ยังไม่ได้ซื้อนะ หรือว่าเราจะกลับมาวะ <laughs> อาจจะไม่ได้นะเราอาจจะกลับมานะครับผมจะเล่นไม่เกิน bet ห้าไม่เกิน bet สิบประมาณนี้นะ ถ้าเกิดผมซื้อ scatter แล้วไม้หน้ายังได้อยู่ ผมจบคลิปได้เลยนะจริงจบคลิปได้เลย วิวผมอาจจะไม่ดีหรือว่าไม่อะไรนะผู้ชมนะแต่ว่าผมตั้งใจจะทำให้คนดูผมอ่ะเออผมทำผมผมทำให้เต็มที่นะบอกไว้ก่อนทำให้เต็มที่ครับ แค่นั้นแหละ แปดร้อยยี่สิบครับผู้ชมไป เดี๋ยวอีกสามรอบนะอันนี้คือแค่เปิดหัวแบบโอ้โหถ้ามาอีกก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วจริงถ้า scatter ร่วงเนี่ย จริง จะไม่รู้เลย ร่วงไหม ไม่มาครับ ไม่มาไม่เป็นไรอย่าไปซีเรียสครับช่างมันครับ มันเป็นจังหวะของเกม มันเป็นจังหวะของเกมมันเป็นจังหวะของเกมเท่านั้น เหมือนจะไม่มามาเปล่าวะ ห้าสิบห้าสิบนะอาจจะมานะแถวสองมาดิมา มาดิมาเท่าไหร่คูณสิบมาดิแปดร้อยห้าสิบมา มาดิมึงมาดิมามาดิมาเก้าร้อยหกสิบเอ็ดมาดิกำไรพันสองสองพันสองมาดิเออแค่นั้นแหละอันนี้ผมยังไม่ได้ซื้อนะยังไม่ได้ซื้อนะ อืม มันมาเว้ยเฮ้ยมันมาว่ะมันมาว่ะ เฮ้ย อืม เนี่ยแหละถ้ามันจะมามันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันไม่มาเลยมันก็จะ ยังไงอะมันจะเงียบเลยนะ ไอ้พวกเนี้ย เหมือนสองคลิปสามคลิปที่ผมทำไปล่าสุดเนี่ย มีเกลือนะมีเกลือให้เห็นนะครับ ถือว่าสวยนะเก้าร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ยสวยนะ เอาตรงๆสวยมากครับ สวยครับมา ไม้เลขนะครับจะซื้อแค่ไม้นี้ไม้เดียวจะดูว่าได้หรือเปล่านะปะ จะซื้อแค่ไม้นี้ไม้เดียวนะตอนนี้กำไรที่เราได้ยังเหลือพันแปดนะทุกคนนะ ไปเริ่มครับ อุ้ย งาม เป็นห้าเราซื้อไม่ค่อยแพงอยู่แล้วนะ ร้อยสามเจ็ดครับ จะดูว่าได้กำไรปะ เป็นสี่สามร้อยประมาณสามร้อย สามร้อยเจ็ดห้าประมาณนี้ซื้อไปทั้งหมดนะ ชิวๆครับผมไม่ได้ซีเรียสแล้วจริงจะออกหน้าไหนก็แล้วแต่แล้วกำไรสองพันแล้วครับ ถือว่าคุ้มแล้ว ไอ้ที่ลองนี่คือลองดูนะมันจะได้หรือเปล่าว่าเราจะควรที่จะอยู่ต่อไหม แค่นั้นเลยครับไม่ได้มีอะไรมาก ถ้าเกลือก็ตัวใครตัวมันประมาณนี้นะทุกคนนะ <laughs> เออเห็นไหมเห็นไหม เออเราไม่เราผมจะไม่รู้ทันนะผู้ชมนะ <laughs> ซื้อไปสามร้อยเจ็ดห้าแต่ได้มาร้อยหกสิบนี่แหละนี่คือที่ในการที่เป็นเบสิกพื้นฐานเลยนะในการลองเล่นพวกสล็อตอะไรพวกนี้นะครับผมก็โอเคครับผมต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆเล่นหนูทุกคนเล่นตามเด้อสำหรับเข้ามาชมช่องของอาต๋อง รวยสล็อตใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ